อันนี้เป็นใดที่ลูกค้าสั่งในช้อปปี้ไปนะครับส่งด่วนเป็นร้อยสี่สิบแอมมูลเลองเนะครับก็ถึงเราวันนี้จะดูให้เลยมาสภาพนี้นะ ข้าคนขาย่อขับง้อมันเอาไม่เอาเพราะว่ามันอัดเพราะวนั้นไม่ขับแล้วไม่เอามาคืนเลยมันไม่ขับไปอีกรอบเลยอ้ะหรอะจ้าพี่เฮียตสบิดหน้าน่อยลูกค้าเอาไปบอกว่า ไฟไ,ไฟไม่ติดด้วยไฟไม่ติดด้วยแล้วก็ไฟไม่ชาร์จด,ด้วยนะขายมาเนี่ยเจอลูกแรกปกติก็คือไฟไม่ติดไฟไม่ติดนี่คือลูกค้าต่อผิดนะเราตั้มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าต่อผิดเพราะว่าในอะลูกมันรอทุกไถูกซื้อเข้ามาก็ลองเราแปะติ๊กเกอร์หน้ากล่องไปเขาไม่ได้อ่านเลย ติปแปะว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจในการต่อให้ดูไม่ไม่เขาไม่ไม่รู้ว่าเขาอ่านเปล่าแต่เขาไม่ได้พูดอะไรแต่ว่าคือได้อะมันเรามั่นใจเลยว่ามันเราลองทุก,ก,าากลออูกก่อนส่งออกไปอก่อนซื้อเข้ามาเนี่ยเราก็ลองมีออเดอร์ปุ๊บก่อนส่งออกไปเราก็ลองอ๋อนี่มันเป็นบิวยิ่งบิวยิ่งลองเลยยิ่งบิวยิ่งผัดยาง เลยเพราะว่าต้องออมาททำสหีหมุนมันหมุนฝึดๆดือเลยนะเนี่ยคือหลักคือหลักๆเลยอะหลักๆเลยที่เห็นนะต้องต่อสายเส้นสนีสีเขียวแต่ว่าสีเขียวไม่ได้ต่อมาสีเขียวไม่ได้ปอกมา ก็ต่อผิดข้วแอลอ่ะมันอยู่ข้อสีเขียวนี่แต่เดี๋ยวเราต่อให้ดูก่อนจะได้มันหมุนฟึดๆนะฟึดแปลกๆยิ่งได้บิวยิ่งเปอร์เซ็นเป็นไปได้ยากเลยลองได้ก็เีเซ็นลยโคตรหลบ ไม่ติดชาร์จไหมไฟมาหรอไปไ,ไฟมาอีกไฟแต่ไม่ติดลุกติดแล้ว ชาร์จไ,มไหมลองดูไม่ติดแต่ชาร์จนะก็คือชาร์จไม่ชาร์จหนึ่งคือถ้าปกติผมจะลองมนเครื่องตึงแต่อันเนี้ยคือลองเบื้องต้นก่อนก็คือตอนแรกมันจะหมุนฟรีฟังจากเสียงสว่านแต่พอมีการโหลดโหลหน,น่วงก็คือแสดงว่ามันชาร์จออกมาแต่สว่าน,นมันปั่นไม่ไหวมันก็เลยกระแทกแก,แก,แกนะ๊ก อ,อ,อันนี้ถือว่าชาร์จนะแต่ว่าช<อ>ันเอาอ่ะชานเอาอ่ะเสียมาแล้วแต่เราดูลูกที่ชารเอาปกติเป็นยังไงก็เดี๋ยวถ่ายให้เออถ่าย ก็เดี๋ยวขึ้นเครื่องซีนให้ดูไปเลยอีกคลิปนึงอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราดูก่อนว่าลามันปกติมันเป็นยังไงก็คโบลบควบวกใส่คัทเอาเนี่ยเวลาเราส่งใดอ่ะมีออเดอร์มาปุ๊บผมก็ลองแค่เนี้ยโหอันนี้ไม่มี มันไม่ได้ออกมาเลยอ่ะ,อะก็คือหมุนตอนแรกมันจะฟีวืดไปเลยแล้วก็พอพอใดมันคัดเอามันเปิดให้ชาร์จเนี่ยมันก็จะกินแรงสวา่าเสียงมันก็จะหนวก,นวกแล้วไฟก็จะดับมาดูอีกทีอันนี้คือปกติทั้ง ไฟโชว์แล้วก็ทั้งการชาร์จแลวลองล้อไก่กิน ภาษสาสีเขียวเขาไม่ได้ปอกจริงๆมันก็ไม่น่าจะเสียไม่ติดไม่ตกิด,ดถ้ฟังก็คือเสียงเดียวกันตอนแรกก็จะหมุนฟรีอพอตัดเอาให้ให้ให,ให้ให้ชาร์จมันก็จะกินแหละ ประมาณนี้ก็คือไดอะมันใช้ได้ชาร์จปกติแต่ว่าคัทเอามันเสียไปแล้วก็คือคัทเอามันเสียไปในที่คีคือไฟถ้าไฟโชว์มันเสียไปแล้วแต่ได้อะก็ยังชาร์จ14โวลต์กว่าแล้วก็ตัดการทำงานที่13มโวลต์กว่า <c oughs> ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องถ่ายให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าเบื้องต้นเอาประมาณนี้ก่อนก็คือชุดไฟโชว์เสียไปแล้วนะประมาณนี้